เฮ็ดเวียกเพื่อเงินกับเฮ็ดเวียกเพื่อความฝันต่างกันแนวใดแด่ถ้ามื้อนี้แม่นไผที่เฮ็ดเวียกเพียงเพื่อเงินอย่างเดียวเฮาจะเฮ็ดเวียกไปซื่อๆเฮ็ดให้มันแล้วมื้อแล้ววันแล้วไปซื่อๆแล้วก็หมดมื้อไปซื่อๆแต่แน่นอนคนกลุ่มนี้จะบ่มีทางเติบโตเพราะว่าเฮ็ดสิบปีมันก็เฮ็ดเท่าเดิมสิบปีมันก็เลยบ่มีความเติบโตแต่ถ้าไผที่เฮ็ดเวียกเพื่อความฝันเราจะหาทุกช่องทางที่จะเฮ็ดให้เราเติบโตเราจะเบิ่งทุกช่องทางว่าเราจะเติบโตด้วยเวียกนี้ได้แนวใดยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้ามื้อนี้เจ้าเป็นพนักงานเจ้าจะเบิ่งว่าหัวหน้านี่นะเขาเจ้าคิดแนวใดเขาเจ้าเว้าจังไดการคิดวางแผนแนวใดเขาเจ้าจึงสามารถเป็นหัวหน้าได้นี่ก็คือการที่เฮากำลังเบิ่งว่าเฮ็ดเพื่อความฝันเฮาถ้าไผที่กำลังเฮ็ดเวียกอยู่บ่ว่าเจ้าจะอยู่ตำแหน่งใดถ้าอยากเติบโตจงคิดว่ามื้อนี้ข้อยจะโตอยู่ในสายงานนี้ได้แนวใดและเรียนรู้กับคนที่ใหญ่กว่าเฮาคนที่ประสบผลสำเร็จกว่าเฮาด้วยสายงานนั้นๆ